หนึ่งเลย อะไรก็เถียงอะไรก็เถียงไม่ได้ดังใจก็กรีดการ์ดกรีดการ์ด ดูสิน่ะ เถียงคำไม่ตกฟาก เออ เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่กับแม่แล้วเก่งนะ คิดว่าแม่เข้าข้างอะดิ เวลาอยู่กับพ่อเงียบ นั่น ทำไมเถียงเก่งแท้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเงียบหายไปเป็นเดือน น่าน่า เสี่ยติณ อยู่กับแม่เก่งนะหนูอะอยู่กับแม่คิดว่าแม่ช่วยใช่ไหมคิดว่าแม่ช่วยใช่ไหม เออมีเออมีอาด้วยนะ โอ้โหย ดูสิทำไมเป็นแบบนี้ทำไมเป็นคนแบบนี้เออเออเถียงคำไม่ตก เถียงคำไม่ตกฟาก ดูสิ เออเก่งอยู่กับอยู่กับแม่เก่งโอ้โหอยู่กับแม่เก่งบ่อยู่กับแม่เก่งบ่ ฮะมันยังไงทำไมอยู่กับแม่เป็นแบบนี้บ่เฮ้อเฮ้อทำไมเป็นแบบนี้ ดูสิเถียงคำไม่เถียงคำไม่ตกฟากเลยดูสินะดูสินะอืม ทำไมโอ้โห อยู่กับแม่ดูอยู่กับแม่ อยู่กับแม่แม่คิดว่าแม่ช่วยได้ใช่ไหมฮะ เออเฮ้ยทำไม เอาใหญ่แล้วนะ เอาใหญ่แล้วนะ วันนี้ทำไมบ้านะ เถียงจนน้ำลายยืดอ่ะเก็บหน่อยน้ำลายอ่ะ น้ำลายยืดหมดแล้วนะเห็นไหมมึง โดนหมาตัวไหนกัดมาโดนหมาตัวไหนกัดมาฮะ น้ำลายยืดหมดแล้วเป็นบ้าบ่
เรียกแล้ว
ได้ยังพอแล้ว